งานเปลี่ยนเฟรตกีตาร์นะครับ เมื่อไหร่ควรจะเปลี่ยนเฟรตดี เปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับ ให้ลองสังเกตตัวเฟรต ชิ้นนี้คือเฟรตนะครับ นี่คือเฟรต นี่คือ fingerboard ให้สังเกตเฟรตดีๆ ถ้าเฟรตมีความสึกเสียหายเกิน 40% ของหน้าเฟรตควรทำการเปลี่ยนครับ แต่ถ้ายังไม่ถึงเราทำการปรับหน้าเฟรตหรือการ recrown เฟรตช่วยได้ อย่างในกรณีตัวอย่างนี้เฟรต2ชิ้นที่ 2 คือเฟรตนี้นะครับ มีความสึกเสียหายถึงค่าที่ 40% แล้วนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรเปลี่ยน แต่ไม่เปลี่ยนก็ได้ แต่การทำ action เนี่ย ถ้าต้องการความละเอียดสูงๆ เซตเป็นหน่วยของนิ้วเป็นระบบอังกฤษเนี่ย มันจะ